สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีกระบะใช้งานทำเงินทำงานมาฝากนะครับ คันนี้สวยมากครับ สีแดงเดิมโรงงานนะครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์แน่นปึกทุกจุดนะครับ กับ Nissan Frontier 2.5 นะครับ ปี 2006 นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่จตุจักรนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ 139,000 บาทนะครับ บ้านไกลอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ จัดส่งให้ถึงบ้านได้เลยครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รถสวยมากครับ คันนี้หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับครับ ชมเช็คดูได้ครับ ยางปี 2020 ครับ ใช้ได้อีกยาว คุ้มหรือไม่ชอบหรือเปล่า ลองชมลองเช็คนะครับ ภายในสะอาดสวยงามครับ ตัวนี้ เช็คชมดูรถได้เลยครับ ใครที่กำลังเล็งหากระบะใช้งานนะครับ คันนี้เป็นตู้ทึบนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ เอาไปทำเงินทำงานใช้งานได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถ้าท่านเน้นเอาไปใช้งานนะครับ คุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่านะครับ กับ Frontier นะครับ อึดทนถึกประหยัดแน่นอนนะครับ ตัวนี้ 2.5 นะครับ มีจมูกตรงฝากระโปรงนะครับ ระบายความร้อนได้นะครับ ภายในก็กว้างขวางพอประมาณนะครับ มีแคป สวยสมบูรณ์สะอาดเอาไปใช้งานนะครับทำเงินทำงานได้เลยครับ พร้อมวิ่งงานนะครับ รถคันนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ เพิ่งจะ service ชุดใหญ่มานะครับ ช่วงล่างก็ทำไว้เรียบร้อยครับ นี่นะครับ หลังคาจะเปิดได้แบบนี้นะครับ มีลอนกระบะมาพร้อมเรียบร้อยสวยๆครับ วิ่งงานทำเงินทำงานได้เลยครับ ชมเช็คดูเลยนะครับ ใครกำลังหากระบะนะครับ คันนี้เป็นกระบะแคป Frontier อึดทนถึกประหยัดแน่นอนนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ บ้านใกล้ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ อยู่แถวจตุจักรนะครับ บ้านไกลจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รอเช็ครถทดลองขับ ไม่ต้องกลัวว่ารถจะไม่ถึงบ้านนะครับ ผมการันตีการจัดส่งให้ครับ ถึงแน่นอนนะครับ รอเช็ครถทดลองขับนะครับ อย่าลืมแจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ จะได้รู้กันทั้งสองฝ่ายนะครับ ช่วยตามรถตามงานได้ครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ตู้จะเปิดประตูหลังขึ้นด้านบนนะครับ ลองชมลองเช็คนะครับ เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับทุกท่านที่กำลังหารถใช้งานนั่นแหละครับ เน้นเอาไปใช้งานทำเงินทำงาน ตัวนี้คุ้มแน่ครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ยางปี 2020 นะครับ ใส่แม็กมาให้เรียบร้อย ห้องเครื่องแห้งเนียน ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ น็อตไม่ขันนะครับ ไม่เคยรื้อทำเครื่องครับ ห้องเครื่องสะอาดสวยงามนะครับ เช็ครถให้เรียบร้อยแล้วครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ยังเป็นกระจกมือหมุน แต่เป็นพวงมาลัย power นะครับ ก็ชมเช็คดูรถนะครับ ถ้าท่านเน้นเอาไปใช้งานนะครับ สุดจะคุ้มครับ ราคานี้เจรจาต่อรอง ได้เลยครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าสมาชิกตัดสินใจนะครับ ในราคาแสนต้นๆแบบนี้ เอาไปทำเงินทำงานคุ้มแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถเอาไปใช้งานนะครับ ลองคำนวณดู ลองพิจารณาดูนะครับ Nissan Frontier เนี่ยอึดถึกทนจริงๆนะครับ ยิ่งสายก่อสร้างยิ่งนิยมใช้ Frontier มากๆครับ คันนี้สวยมากครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์แน่นครับ ไปลองขับดูท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่นะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ บ้านใกล้ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ อยู่แยกวิภาจตุจักรนั่นแหละครับ ส่วนบ้านไกลนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ ท่านโทรกริ้งเดียวนะครับ มัดจำได้มัดจำไปเลยครับ ถ้าไม่มัดจำก็ยังเป็นสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ รอเช็ครถทดลองขับนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านแน่นอน สวยสมบูรณ์ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เป็นกระบะสายอึดถึกทนนะครับ ตัวนี้ดูนะครับ เดิมๆนะครับ ท้ายเดิมๆ กระบะพร้อมหลังคาพร้อมครับ ทำเงินทำงานสร้างเงินสร้างงานได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ รอรับรถอยู่ที่หน้าบ้านก็ได้นะครับ สีสวยเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างใช้งานได้เลยครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับนำมาฝากนำมาให้เลือกให้ชมนะครับ เลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหวครับ สวยครับคันนี้จัดเลย